สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ ก็เป็นวันที่หน่อยอามีการนัดฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกานะคะกำลังจะไปที่โรงพยาบาลค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าหลังจากที่ฉีดแล้วเนี่ยมีอาการยังไงบ้าง หรือว่ามีผลมีเอฟเฟกต์ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกกัน นี่จะเป็นบริเวณโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ ถ้าทุกๆคนเห็นเนี่ยก็คือจะเป็น หน่อยนัดฉีดเป็นรอบบ่ายสองถึงบ่ายสามนะคะ จะเป็นรอบสุดท้ายของวันนี้ คนเยอะมากเลย ตอนนี้หน่อยก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนการไปฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย หลังจากที่หน่อยขับรถแล้วก็ไปถึงที่โรงพยาบาลใช่ไหม เขาก็จะให้เราเนี่ยไปเข้าคิวก่อนรับบัตรคิวตามเวลาที่เรานัดเอาไว้ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยไปนั่งรอนะคะ เพื่ออ่าตรวจเช็คความดันก่อนว่าเราเนี่ยความดันปกติไหมอัตราการเต้นหัวใจปกติหรือเปล่า โดยเขาจะให้กระดาษมาแบบนี้ เดี๋ยวหน่อยจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะคะ เขาจะมีกระดาษมาให้แบบนี้นะคะ โดยให้เราติ๊กข้อมูลตามคำถามนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปฉีดวัคซีนนะคะ พอเข้าไปด้านในแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยไป วัดอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิร่างกายเสร็จ ก็จะมีการให้ไปนั่งรอในห้องนะคะ ซึ่งในห้องก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะ ระหว่างรอคิว ถือว่าขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างไวนะคะ ไม่ช้าเลย
ช่องบริการ สอง ค่ะ
จากนั้นนะคะก็ไปนั่งรอฉีด ซึ่งเราก็ไปเข้าคิวฉีดปกติหลังจากฉีดเข็มที่หนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ย ไปอีกหนึ่งจุดนะคะ เพื่อไปลงทะเบียนในการรอรับฉีดเข็มที่สองต่อไปนะคะ ซึ่งขั้นขั้นตอนข้างในเนี่ยหน่อยจะไม่ได้ถ่ายไว้เพราะเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพหรือว่าบันทึกวิดีโอใดๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีใบนัดฉีดวัคซีนครั้งที่สองมาให้เรานะคะ เราก็ค่อยไปตามวันเวลาที่เขากำหนด พอหลังจากที่เราฉีดปุ๊บเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์อันนึงเนี่ยมาแปะให้เราที่แขน แล้วก็บอกว่าเออไปนั่งรอก่อนนะประมาณ สามสิบ นาที เพราะว่าบางคนที่มีอาการอย่างเงี้ยนะคะ นั่งรอ สามสิบ นาทีเนี่ยก็จะมีพยาบาลคอยยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็คอยถามตลอดเลยใครมีอาการยังไงบ้างไหมใครมีอาการผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ยกมือบอกนะคะ สามสิบ นาทีนั้นทุกคนก็ต้องไปนั่งรอว่าตัวเองแบบฉีดปุ๊บเนี่ยบางคนแพ้หรือว่ามีเอฟเฟกต์อะไรเขาก็จะได้แบบว่า รีบดูแลเราเลยทันทีนะคะ ก็หลังจาก สามสิบ นาทีใช่ไหม ถ้าใครไม่มีอาการอะไรก็สามารถกลับบ้านได้เลย เขาก็จะมียาแบบว่าพาราให้เราเนี่ยมาแผงหนึ่งกลับบ้านแล้วก็ไปพักผ่อนดูอาการอีกทีหนึ่งก็อันนี้ก็กลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย คืนเนี้ยหน่อยขอดูอาการก่อนว่าอาการจะเป็นยังไงมันแบบมีผลข้างเคียงหรือมีอาการอะไรที่มันแปลกๆไหมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ
นี้นะคะเดี๋ยวจะมาสรุปอาการหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกานะคะ เมื่อวานเนี่ยหน่อยไปฉีดวัคซีนมาใช่ไหมแล้วก็ก็เลยรอดูอาการว่าเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะว่าอาการสรุปแล้วเนี่ยตอนนี้รู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างหลังจากที่หน่อยไปรับวัคซีนแอสตร้าเซเนกานะคะเข็มแรกมาก็เมื่อวานเนี่ยตอนที่ไปฉีดเลยคือหลังจากที่ฉีดปุ๊บเนี่ยจะมีความรู้สึกแบบ เจ็บๆนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ไม่เยอะมากหลังจากนั้นเนี่ยประมาณในประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยรู้สึกมันแบบเหมือนหน่วงๆหนักๆแขนเนี่ยก็จะพยายามแบบว่า กำมือเหมือนแบบให้มันแบบ ผ่อนคลายผ่อนคลายอย่างเงี้ยนะคะคือรู้สึกแบบมันหน่วงๆแล้วก็ประมาณในช่วงเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนแบบเอ้ยตึงๆนิดนึงเหมือน เอ่อหนักๆแต่ว่าไม่ได้มีอาการอะไรนอกจากนั้นคือแค่รู้สึกตอนที่ฉีดเข้าไปเลยอะคือมันมันแค่รู้สึกเจ็บนิดๆตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้ากลับมาแล้วเนี่ยแบบจะมีผลอะไรไหมเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนรู้นะคะว่า วัคซีนแอสตร้าเซเนกาเนี่ยคือเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอายุ เยอะหรือว่าสูงวัยนะคะทีนี้เนี่ยเราก็มีความกังวลว่าเราเนี่ยไปฉีดแล้วจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าหรือว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าวันนี้เป็นวันที่สองละ อาการคือปกติดีเลยกลับมานอนพักผ่อน ก็คือทำตามที่บอกอย่างเมื่อวานเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกแบบหิวน้ำบ้างแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนกับร้อนๆในคออะไรเงี้ยเราก็ทานพาราไปหนึ่งเม็ดแล้วก็ดื่มน้ำตามไปนะคะไอ้คำว่าดื่มน้ำมากๆเนี่ยอันนี้ขอแนะนำเพื่อนๆนิดนึงบางคนอ่ะแบบวิตกอ่ะวิตกจริต กังวลมากๆพอเขาบอกว่าต้องดื่มน้ำเยอะๆคือดื่มแบบเยอะมากจนมันเกินไปอะค่ะมันก็อาจจะทำให้รู้สึกแบบอยากอาเจียนคือมันดื่มน้ำจนมันเยอะมากเกินไปคือให้รู้สึกแค่ว่าเอออยากดื่มน้ำก็คือดื่มแค่นั้นเองนะเพราะว่าปกติเนี่ยอย่างตัวหน่อยเองเนี่ยเป็นคนที่ดื่มน้ำค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอย่างน้อยก็วันละประมาณสองลิตรอยู่แล้วนะคะแต่ว่าไม่ต้องไปดื่มเยอะจนแบบวิตกจริตเดี๋ยวดื่มเดี๋ยวดื่มเงี้ยมันอาจจะทำให้จุกได้แล้วมันก็จะทำให้รู้สึกแบบอยากอาเจียนอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนละมันเป็นผลจากที่เราดื่มน้ำปริมาณเยอะเกินไปให้มันแบบพอดีพอดีนะคะส่วนอาการอื่นๆนั้นไม่มีเลยเช่นแบบเอ่อเวียนหัวหรือว่าคันหรือแพ้อะไรเงี้ยไม่มีสำหรับหน่อยนะคะก็คือจะแค่รู้สึกเจ็บตอนที่ฉีดแล้วก็หน่วงๆแขนใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกแค่นั้นเอง เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะยังมีความกังวลในการที่จะไปฉีดวัคซีนหรือว่ารับวัคซีนเนี่ยอันเนี้ยแล้วแต่นารายบุคคลนะคะหรือว่าความรู้สึกของตัวเองว่าเราอยากจะฉีดหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าในอนาคตนะคะ โรคเนี้ยมันยังไม่หายขาดไปจาก ในโลกนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแบบเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าต้องไปที่ไหนเนี่ยในอนาคตคาดการณ์กันว่าอาจจะต้องมีใบรับรองนะคะจากการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดเนี่ยนะคะหรือว่าฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย ด้วยไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะแบบเดินทางเข้าประเทศไม่ได้นะคะอันนี้เป็นเป็นความ คาดการณ์เอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไรอยากฉีดลองไปฉีดมันก็เหมือนกับตอนที่แบบว่าสมัยก่อนอะแบบคนเป็นหัดเยอรมันเป็นโรคต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้มีวัคซีนใช่ไหมพอเป็นเด็กรุ่นใหม่อย่างเป็นรุ่นลูกเราหรือว่าเป็นรุ่นหลานเราอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี้ยคือเด็กคลอดออกมาเนี่ยเขาจะมีแบบต้องให้ไปรับวัคซีนตามที่เขากำหนดเลยต่อไปอะวัคซีนโควิดก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวัคซีนก็ได้ที่อาจจะต้องแบบว่า อ่าทุกคนจะต้องฉีดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอออย่าไปกลัวนะคะสำหรับคนที่มีความกังวลก็แค่ไปฉีดแค่นั้นเองนะคะบางคนอาจจะมีอาการแพ้อะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตรวจสุขภาพอะไรให้ให้แน่นอนด้วยหรือว่าบอกแพทย์นะคะที่ศูนย์ที่เราไปตรวจเลยว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรก็ให้บอกบอกแพทย์ก่อนนะคะที่จะไปฉีดตรงจุดบริการตรงนั้นเลยอย่างน้อยๆเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเออเราแพ้อะไรแพ้ยามีอาการเอ่อเป็นโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าก็อาจจะแบบว่าเซฟเราได้มากขึ้นในอีกระดับหนึ่งนะคะสุดท้ายนี้นะไม่ว่าจะเป็นวัคซีนตัวไหนเพื่อนๆคนไหนอยากจะฉีดหรือว่าไม่อยากฉีดเนี่ยก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะแต่ถ้าฉีดแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะฉีดตัวที่ดีกว่าไม่ได้ฉีดตัวนี้ไปแล้วถ้าวันหนึ่งในอนาคตมีตัวที่ดีกว่ามาก็สามารถไปฉีดตัวที่ดีกว่าได้นะคะไปไหนก็ระมัดระวังกันนิดนึงในช่วงที่ยังระบาดแล้วยังไม่มี วัคซีนหรือว่ายาที่มันรักษาได้แบบว่าป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อไม่ให้ติดเลยเนี่ยก็ดูแลตัวเองถ้าหลังจากนี้เนี่ยมีอาการอะไรเพิ่มเติมจะมารีวิวให้ฟังนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการนัดฉีดเข็มสองนะคะในเดือนกันยาแล้วยังไงจะมารีวิวให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ